สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่ง สูตรของอาจารย์คำนวณได้เลขห้าตัวเดียวนะครับ มาลุ้นกันห้าจะมาไหม โชคดีจงเป็นของท่านวันที่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ สิบหกทับสี่ ต่อมาจะเป็นแนวทางสายวิ่งของแอดมังกรเมลัย สูตรคำนวณบนของอาจารย์ได้เลขหกนะครับ ในส่วนข้อมูลคำนวณล่างของอาจารย์ได้เลขแปด ตามนี้ทุกท่าน บนหกล่างแปด แนวทางของแอดมังกรเมลัยวันที่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาครับเด่นบนล่างเน้นบนไม่ปักหลักเลขเด่นสี่ตัวของแอด ใบหอมนะครับ สูตรของอาจารย์คำนวณได้หกเจ็ดแปดเก้าทุกท่านหกเจ็ดแปดเก้า วันที่อยู่ตรงนี้ เด่นบนล่างเน้นบนไม่ปักหลัก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นมีเลขแปดนะครับที่เข้า หวยออกสี่แปดหนึ่ง ห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์เก้าแปดนะครับศูนย์เก้าแปดงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอด mook งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลขสี่หวยออกสี่แปดหนึ่ง งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองแล้วก็สามทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม หลักร้อยแอด mook ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์เอทัศน์ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีแปดกับหนึ่ง สองงวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุดงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม สี่ ห้าทุกท่านหนึ่ง สาม สี่ ห้า วันที่อยู่ด้านข้างนะครับสิบหกเมษายนหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเมืองราช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีหนึ่งแปดนะครับผู้ชม งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้เลขเด่นมีหนึ่งเข้า งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ เลขเด่นได้ห้ากับสี่ เลขชุดก็อยู่ด้านหลังเลยทุกท่านครับ คุณผู้ชมชอบเลขเด่นตัวไหน ก็ลองนำเลขชุดของอาจารย์ไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ สำหรับเลขวินของอาจารย์นะครับก็จะมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ข้อมูลในทางสูตรคำนวณของแอดหนุ่มเมืองราช ต่อมาจะเป็นข้อมูลบน ของแอดลูกหลวงพ่อโสธร งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับสูตรนี้ งวดใหม่อยู่ด้านล่างทุกท่านสูตรของอาจารย์ได้สาม สอง หนึ่งกับหก แปดนะครับมัดรวมกันดูเนาะ วันที่อยู่ตรงนี้ครับ ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางวิ่งล่างเลขวิ่งสองตัวของแอดอานุวัฒน์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ครับมีเลขเก้าหวยออกเก้าศูนย์ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมีเลขเจ็ดงวดที่ออกเจ็ดแปด งวดใหม่ได้สี่กับหนึ่งทุกท่านสี่กับหนึ่ง แนวทางวิ่งล่างเลขวิ่งสองตัว ตามนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างสูตรนี้เลขเด่นสามตัวของแอดหนูน้ำทิพย์ งวดที่ผ่านมามีเลขเก้านะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดก่อนหน้านั้นมีเลขเจ็ดนะครับ งวดใหม่ได้สี่ หก เจ็ดนะครับสี่ หก เจ็ด แนวทางสิบหน่วยล่าง เลขเด่นสามตัว งวดใหม่ได้สี่ หก เจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางปักเทียนชัยเป็นข้อมูลล่างนะครับ สูตรเต็มของอาจารย์ได้สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับสาม ห้า หก เจ็ด แปดตัวเด่นของอาจารย์ได้สาม ห้า หก งวดที่ผ่านมาดูเหมือนว่าอาจารย์จะเข้าสองตัวเลยนะครับมีศูนย์กับเก้า ข้อมูลสูตรคำนวณของปักเทียนชัย ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดนันทุกท่านข้อมูลสองตัวบนล่าง เน้นล่างนะครับงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่าน งวดประจำวันที่หนึ่งทับสี่หลุดนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่าง สูตร อยู่ในส่วนตรงนี้ได้ห้าหกเจ็ดกับห้าหกเจ็ด มัดรวมกันแล้ว ก็จะมีห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าห้าหกหกหกเจ็ดหก แล้วก็ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดตามลำดับเลยครับ ข้อมูลแนวทางสูตรคำนวณของแอดนัน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสองตัวล่างของแอดเก้นะครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้ สี่ชุดมีศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเจ็ด เน้นมาสามชุดนะครับก็คือศูนย์สาม หนึ่งสามแล้วก็ศูนย์เจ็ด อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วยทุกท่านถ้าชอบแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดสองตัวกระดาษขาว แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ตามนี้เลย สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์นั้นหลุดนะครับหลุดไป ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลสองตัวบนตรงๆสี่ชุดของแอดกรมเกตนุช แนวทางของอาจารย์ก็จะมีตามที่เห็นเลยนะครับ เก้า แปด เก้า หก หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง หก สี่ชุดนะครับสี่ชุด เป็นข้อมูลสองตัวตรงๆ ถัดมาครับใบนี้ข้อมูล แนวทางของแอดยืนใบเขียวสองตัวบนของอาจารย์ บอกว่าสรุปเน้นๆครับให้มาสองชุดทุกท่านสี่หนึ่งกับเก้าห้า มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลสามตัวบนใบนี้ให้มา สามชุดสรุปเน้นๆของอาจารย์ก็จะมีสองสี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่งแล้วก็สองเก้าห้านะครับ แนวทางของแอดยืนบุญเลิศ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ใช้ได้ทุกงวดทุกปีทุกพศ งวดที่ผ่านมาก็มีแปดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผู้ชม ชอบก็แคปหน้าจอ ไปเป็นแนวทางได้นะครับไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ถัดมาครับแนวทางของแอดมหาโชคเด่นชุดโต๊ะเต็ง เป็นข้อมูลชุดสามตัวอาจารย์มีแนวทางมาให้หกชุดด้วยกัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางภาพปริศนาปกแดงงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สองตัวตรงนี้มีศูนย์เก้า เลขกำลังวันมาครบเลยนะครับ สามตัวของอาจารย์ที่มาก็มีเลขแปดกับสี่ไปบนศูนย์ลงล่าง เลขเด่นอีกหนึ่งตัวตรงนี้มีเลขศูนย์ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ จัดไปทุกท่านใครชอบอรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอเอานะครับ มาต่อกันที่นิตยสารแบ่งปันโดยแอดมุกอีกสัก สองข้อมูลนะครับใบนี้เป็นข้อมูลร้อยบนเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านบนมีเลขสี่งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้สามสี่หกครับ อีกใบหนึ่งครับใบนี้เป็นข้อมูลล่างนะครับข้อมูลล่างสองสูตร แล้วก็จะมีตัวชนด้วย ข้อมูลล่างฝั่งทางซ้ายได้สามสี่เจ็ด ฝั่งทางขวาได้สามสี่หกเก้า ตัวชนก็คือสามกับสี่ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ